ดกคักค่ะต้นนี้ ต้นนี้เขียวเสวยนะคะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลูกเต็มเลยค่ะ ต้นนี้อยู่ไอ้อยู่อยู่ริมหนองสาฝั่งนี้นะคะแม่หน่อยบ่ค่อยได้ย่างมาหรอกฝั่งนี้ นี่ปลาดุกไง เบิ่งอันนี้ดอกดอกเอ็นอาร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปกติแม่หน่อยสิอยู่ฝั่งนั้น <laughs> มื้อนี้มาฟังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันมันคืออันกิ่งไม้มันคือหักไปแนวนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่หน่อยพาย่างบูบูบูหญ้าคามาค่ะไล่ไก่ไล่เป็ดเบิ่งแม่หน่อยสงสัยเป็ดสองตัวเนี่ยค่ะ มันมานอนอยู่นี่เด้พี่น้องมันมันสิมาออกไข่สิมาฝากลูกอยู่นี่บ่ครึ้มค่ะ ฝนตกอยู่ทางอื่นนะคะแม่หน่อยว่า เนี่ย เป็ดสองตัวเนี่ย ลางเทื่อ แล้วมาอยู่นำแม่หน่อย แล้วมาออกไข่เด้พี่น้อง ต้องมาจอบเบิ่ง นั่นเห็นบ่ ไปละ ลางเทื่อมาออกไข่ไว้ จนเน่า บางเทื่อเฮาก็บ่เห็น เพราะว่ามันบ่แม่นเป็ดเฮาเนาะ มันเป็นเป็ดผู้อื่นค่ะ ไอ้แก้บ ยามเช้าค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกมันก็เลยบ่ร้อนแรงค่ะ อากาศดียามมื้อเช้าค่ะ อีกหน่อยข้าวก็สิได้เกี่ยวล่ะค่ะ เมื่อกี้แม่น้อยพาไปเบิ่งต้นบักม่วงต้นนั่นมันอยู่ไอ้ มันอยู่ข้างหนองสาฝั่งนั่นแม่น้อยบ่ค่อยได้ย่างไป ดกดก เดี๋ยวถ้ามันแก่ๆนี่สิเอาไปฝาก ส่งไปให้น้องชายกิน ผู้เขาเจ้าอยู่ไกลก็บ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง มันก็บ่มีเด้ อันผู้เฮาอยู่กับสวนบักม่วงนี่ มันหลายจนบ่อยากเนาะ กินได้หลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่า อันเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น <laughs> กินหลายบ่ได้เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น เป็นบักม่วงมันแน่ บักม่วงอกล่องแน่นะคะ อยู่สวน มีเบิดทุกบักม่วงค่ะ บักม่วงน้อย บักม่วงเฮ็ดโบกก็มี บักม่วงอกล่อง ไอ้บักม่วงอีหยังล่ะคะ ไอ้มหาชนกก็มีนะคะ มหาชนก บักม่วงน้อย บักม่วง เอ่อ กินส้มอะค่ะ บักม่วงกินส้ม บักม่วงอีหยังอะพี่น้อง โอ้ย ที่แม่น้อยเคยเว้าไปอะ คิดบ่ออกเด้บัดนี้ มีเบิดทุกชนิดค่ะ อย่างละต้นสองต้นนะคะ พอยามมันออกลูกมันก็ออกแบบพร้อมกันเนาะ กินบัดนี้ มื้อนี้บ่เห็นไก่ลงมา แม่น้อยนั่น ถ้ามีไก่ล่ะแม่น้อยล่ะ โอ้ มันเคลียร์ไปทั่วแหมค่ะ มันเคลียร์ไปทั่วแล้วก็ โอ้ เบิ่งเก็บอันดอกอันนี้ไปลวกอีก ยามมีก็กินแนวมันมีค่ะ ดอกแคค่ะพี่น้อง ดอกแคป่าแคนาค่ะ ผู้ใดกินก็ว่าแซ่บเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ย เอาไปลวก ลวกกินกับป่น กินกับหยังก็แซ่บ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ได้กำบักใหญ่เลยค่ะ